สวัสดีพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครูเบิ้มครูบ้านนอกครับมื้อนี้อยู่กับครูเบิ้มครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำกับข้าวครับวันนี้จะพามาทำกับข้าวนะครับไม่ได้ ทำกับข้าวนานแล้วครับ ช่วงที่หน้าฝนก็ไปหาตกเบ็ดตกปลากด นะครับก็ไม่ได้มีเวลาทำกับข้าวเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเมนูที่หลายคนบอกว่าเห็นผมตกปลากดแล้วอ่ะอยาก อยากกินเมนูนี้มาก วันนี้นะผมจะมาทำเมนู ต้มปลากดใส่หน่อไม้ส้มหรือใส่หน่อไม้ดองนะครับเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบพร้อมๆกันนะครับว่าจะโดนใจใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับ เอาละครับเราจะมาดูวัตถุดิบหลักในการทำต้มปลากดนะครับใส่หน่อไม้ส้มนะครับนี่เลย สิ่งแรกเลยครับที่ขาดไม่ได้เลยคือหน่อไม้ส้มนะครับหรือหน่อไม้ดองบ้านเรานะครับผม ล้างน้ำหนึ่งน้ำนะครับจะไม่ล้างน้ำเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีกลิ่นของหน่อไม้ส้มนะครับอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวมีเค็มบ้างนะครับอันนี้นะครับ ต่อไปมาดูนี่เลยครับวัตถุดิบหลักของเราเลยนะครับเป็นเนื้อปลากดใหญ่ๆเลยครับมีไข่ด้วยนะครับ ปลากดนี้ครูเบิ้มช่างดูเมื่อกี้ใช้ปลากดอยู่ โลกว่าๆนะครับนี่ ตกเองกินเองนักเลงพอครับตัวใหญ่เลยครับชิ้นใหญ่ด้วยครับมีไข่ด้วยนะครับอ่ามาดูนะครับ ต้มปลากดจะขาดไม่ได้เลยถ้าแกงใส่หน่อไม้ดองต้องมีนี่ครับ ใบแมงลักครับอือหือสดๆจากต้นเลยครับก็มีต้นหอมนะครับ มีต้นหอม ตรงนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ทุบนะครับข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครูเบิ้มจะใส่น้ำปลาร้าสักประมาณ ช้อนสองช้อน นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พริก นะครับหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ที่ครูเบิ้มได้นำไปโขลกหยาบๆนะครับ อ่ะอันนี้เป็นวัตถุดิบทำง่ายๆครับแต่หากินยากนะครับเพราะปลากดเรา ต้องต้องได้เฉพาะช่วงหน้าน้ำเท่านั้นนะครับเป็นปลากดธรรมชาตินะครับไม่ใช่ปลากดเลี้ยงเนาะดูไข่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ไปทำพร้อมๆกันขั้นตอนการทำพร้อมๆกับครูเบิ้มได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับคุณครูเบิ้มก็ตั้งกระทะนะครับวันนี้ใช้กระทะในการทำกับข้าวนะครับน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับ สิ่งแรกที่จะใช้เลยก็คือนี่เลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย นะครับเสร็จแล้วครูเบิ้มก็จะตามไปด้วย พริกที่เราโขลกหยาบๆนะครับ นี่แหละฮะโฉมหน้า เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะเป็นยังไง วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องครูเบิ้มหายนะครับ มันหักนะครับ ต้องถือเอานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว เราก็จะเอาเนื้อปลากดใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเดือด โอ้โห น้ำเดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อปลากดใส่ลงไปในน้ำแกงได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ นี่ อืม ชิ้นใหญ่ๆเลยฮะ ชิ้นใหญ่เลยครับ อันนี้ไซส์หกเจ็ดขีดเลยนะครับ นอกจากเราจะแบ่งขายแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งไว้ทานด้วยนะครับ อืม นี่เลยครับพี่น้อง จะพูดไทยด้วย เอาพูดภาษากลางด้วยครับ ก็จะพูดภาษาอีสานด้วยนะครับ จะเป็นคนที่เวลาพูดภาษากลางแล้วจะตกอีสานนะครับ จะตกลาว เบิ่งพี่น้อง ปลากดตอนใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ อืม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งอุ้ย วันนี้จัดเต็มเลยครับ หลายคนบอกว่าอยากกินต้มปลากดใส่หน่อไม้ส้ม วันนี้จัดให้ดูแล้วนะครับ อือหือ สีออกแบบ น่ากินมากครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่หน่อไม้ส้มเลยนะครับ อือหือ เราจะไม่ใส่น้ำเยอะเลยนะครับ เราค่อยเติมน้ำเอานะครับ นี่นะครับ อือหือ ครับ ให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ ปลากดกิโลกว่าๆนะครับ อือหือ จะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ตอนนี้แต่ว่ากลิ่นหอมแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาร้าเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็จะเอาหน่อไม้ส้มใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนตั้งน้ำแกงนะอย่าใส่เกลือลงไปก่อน เพราะว่าในหน่อไม้ส้มนะมันจะเค็มอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวให้แม่ใส่ลงไปเลยครับ ยุยลุย บึ้มครับ อือหือ เยอะมากครับ เยอะมาก เดี๋ยวปล่อยให้เดือดอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยพลิกนะครับ ตอนนี้ปลายังไม่สุก โอเค เดี๋ยวจะให้แม่เติมน้ำปลาร้าต่อเลยนะครับ อือหือ นี่ฮะ พระเอกของเราเวลาทำแกงส้มอย่างเงี้ยครูเบิ้มจะขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้านะครับ เราจะใส่น้ำปลาร้าเพื่อความหอม เพื่อ texture ที่ดีของแกงส้มของเรานะครับ โอเค ใส่ลงไปเลยครับ บึ้มครับ นี่นิดเดียวให้มีความหอมครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ตอนนี้ โอเค ช่วงนี้ก็สามารถปรุงได้เลยนะครับ ก็ใส่ชูรสนะครับ ชิมก่อนน้ำปลาไม่ต้องใส่ก็ได้ ชิมไปเรื่อยๆ ก็มีผงชูรสอย่างเดียวนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มาชมตอนที่แกงเดือดแล้วครับ ตอนนี้ให้แกงเดือดก่อน โอเคนะครับ ว้าว ตอนนี้นะครับ น้ำแกงของเราก็เดือด โอ้โห น้ำของหน่อไม้ส้มก็ออกนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับ เราจะเริ่มปรุงเลยนะครับ ผมจะให้แม่เติมผงนัวครับ นี่มาเลยครับ ผงนัวเรามาเลยครับ นี่เลยนะครับ ใส่หลายแซบหลาย ใส่หน่อยแซบหน่อยครับ ใส่เสร็จแล้วซิมบ่แซบก็ใส่อีกพี่น้อง นี่ละอ๋อละนะครับเดี๋ยวจะให้แม่คนให้ดูนะครับอุ้ยอันนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ต้องบอกว่าเป็นปลากดตัวใหญ่นะครับ ที่เราตกได้แล้วครูเบิ้มเอามาแช่ตู้เย็นนะครับ มันก็อาจจะไม่ไม่สดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เอาออกมาทานนะครับ อืมอุ้ยหอมเลยครับพี่น้อง ยางหอมยางหอม หอมน้ำมันส้มโอเค เดี๋ยวจะชิมเสร็จแล้วก็จะใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สีจะไม่แดงนะครับ เพราะว่าผมใช้พริกอ่อนนะครับ ผมไม่ได้ตำพริกแดงลงไป แต่รสชาติเนี่ยเผ็ดแน่นอน โอเคครับผม แล้วไปชมขั้นตอนต่อไปครับ ตอนนี้น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยนะครับ ว่าชอบรสชาติยังไงนะครับ เติมปลาร้าเพิ่มได้ เติมผงนัวเพิ่มได้ตามที่เราชอบนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จะวางหม้อแล้วครับ ตอนนี้มาดูวัตถุดิบหลักของเราอีกหนึ่งอย่าง ถ้าแกงส้มต้องอ่าแกงหน่อไม้ส้มจะขาดไม่ได้เลยก็คือ อันนี้ครับ นี่เลยคือโฉมหน้าพระเอกของเราอีกหนึ่งอย่างนะครับ ใบแมงลักครับ ผักอีตูพี่น้อง กับต้นหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ โอเค บึ้มครับ โอเค แล้วก็คนๆนิดนึงนะครับ อือหอมเลยครับ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวครับ กินกับข้าวเจ้ากระแซ่บพี่น้องครับ นี่เมนูที่คนไกลบ้านอยากกิน ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แต่หากินยากมาก เพราะปลากดไม่ได้หากินได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็มีราคาแพง โอเคครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟครับ พอแล้วฮะ ตอนนี้เดี๋ยวจะผ่อนไฟได้เลยนะครับ ไปดูไกลๆได้เลยครับ อือหือสุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด เราจะมาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยนะครับ อืม ดูครับ ชิ้นเนื้อปลากดของเรา อืม ใหญ่ๆแล้วฮะ นี่นะครับ เราก็จะตักเสิร์ฟนะครับ ขออนุญาตเปิดแฟลชตึ้ง โอ้โห แจ๋วเลยฮะ เมื่อกี้ลืมเปิดแฟลชนะครับ นี่นะครับ เอาชิ้นโตๆขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้ ดูนะฮะ นี่เลยครับ อือหือ จะเอาสวยแค่ไหนนะครับ ชิ้นใหญ่เราเองทำเองกินเองครับ นักเลงพอ อือหือ ครับ สุดยอดมากครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โฉมหน้าแกงต้มปลากดใส่หน่อไม้ส้มนะครับ หรือต้มปลากดใส่หน่อไม้ดองนะครับ ที่ เอฟ ซี หลายๆท่าน request มาบอกว่าเห็นปลากดที่ครูเบิ้มกับครูเต้ยไปตกมาแล้ว อืม คิดถึงแกง แกงใส่หน่อไม้ส้มน่าจะอร่อย ต้มส้มใส่ใบมะขามน่าจะอร่อย วันนี้ครูเบิ้มก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับ คือไม่ได้ ไม่ได้กินนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวนานแล้วนะครับ วันนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปตกเบ็ดนะครับ นี่วันนี้ฝนตกแรงมากนะครับ คิดว่าน้ำน่าจะขึ้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ครูเบิ้มพาเข้าครัวโดยเชฟเบิ้มในวันนี้นะฮะอ่าวันนี้ก็ จะไปทานข้าวแล้วครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นตอนทานข้าวเนาะนะครับ ขาตั้งกล้องไม่มีนะครับ โอเค วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องครูเบิ้มครูบ้านนอกด้วยนะครับ ในช่องก็จะมีคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ ต้องขออภัยหลายๆคนนะครับ ที่บอกว่า เอ๊ะทำไมในช่องมีมีเนื้อหาคอนเทนต์เยอะจังเลย ต้องบอกว่ามันเป็นช่องครูเบิ้มที่ตั้งใจที่จะทำอะไรที่ตัวครูเบิ้มเองชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนหนังสือนะครับ การตกเบ็ด การทำกับข้าวหรือหลายๆอย่างนะครับ ต้องการสื่อแล้วก็นำเสนอให้เห็นหลายๆมุมนะครับของครูเบิ้มนะครับ โอเค วันนี้ ไปทานข้าวแล้วครับ ปิดท้ายกับอันนี้เลย ต้มปลากดใส่หน่อไม้ดองพี่น้องครับผม สวัสดีครับ
I have these lucid dreams where I get